ครับสวัสดีครับก็วันนี้มาเติมตามหานะฮะที่ปัดน้ำฝนนะครับ สินค้าเยอะมาก มีหรือเปล่า เบาะรองด้านหลังนะไม่ให้ มันเมื่อยนะ อ่ะเจอแล้วนะฮะ รถแคมรี่รุ่นสองพันเก้านะนี่ใช้ยี่สิบกับ ยี่สิบกับยี่สิบสี่นะฮะนี่ยี่สิบสี่กับยี่สิบนะ รุ่นแคมรี่นะฮะนี่ เจ็ดถึงสิบเอ็ดนะฮะยี่สิบกับยี่สิบนะฮะยี่สิบสี่กับยี่สิบ ยี่สิบกับยี่ นี่นะครับ ราคาไม่แพง จับต้องได้